ก็กราบสวัสดีครับผมผม NewViper นะครับ ก็ วันนี้ผมจะมารีวิว Digimon ที่ชื่อว่าแคนมอนนะครับ ที่ มันมีร่าง X นะครับ ผมอาจจะไม่รีวิวช้าไปเพราะว่าผมว่า ตอนแรกคนไม่ค่อยให้ความสนใจกับมันแต่คือผมอยากรีวิวไงคือ ตัวละครผมว่ามันอ่ะเป็นตัวเป็น Digimon ที่ผมว่ามันเท่สุดๆไปเลยเอาจริงผมว่ามันเท่จริงๆนะคือมันเป็นตัวละครเป็นตัวละครแค่ติดเลยมั้งเป็น Digimon ที่มีแบบสี่ตาเนี่ยหนึ่งอันนี้หนึ่งตาสองตาสามตาสี่ตา ทุกคนถ้าเกิดทุกคนสังเกตดีตรงนี้มันจะเป็นตาเหมือนกันแต่มันไม่กระพริบเลย ก็ ผมอยากจะรีวิวแบบทีละร่างนะ อันนี้ก็คือร่าง สองของมันเขาเรียกว่าร่างอะไรนะ ร่างอะไรไม่รู้แต่อันนี้คือร่างสองของมันมันจะเหมือนพ่อมดพ่อมด นี่แหละเป็นพ่อมดที่มีคาถา ที่ชื่อว่าวีซามอนถ้าผมจะไม่ผิดนะวีซามอน ไปที่ร่างสามกันนะครับร่างสามนี่ก็น่าจะเป็น ไอ ตัวที่ชื่อว่าอะไรไม่รู้ไอตัวเนี้ย <laughs> ผมชื่ออะไรไม่รู้ มันจะเหมือนเป็นพวกองครักษ์มันจะมีมันจะเป็น องครักษ์แหละคือทรงมาดูเหมือนองครักษ์อะพวกผู้ปกป้องอะไรเงี้ย อันนี้คือร่างที่สี่ของมันนะร่างที่สี่มันชื่อว่าดูนัทมอน ดูนัทเนี่ยจะมีความเหมือนแบบเป็นแบบ มือดูเหมือนตัวร้ายนิดๆนะก็คือแบบมีเป็นเขาเขาผมเรียกว่าเขาควาย <laughs> เขาควาย แล้วมีปีกเหมือนเป็นปีกมารเขาผมก็เลยแบบว่าเอ้ยมันดูเหมือนตัวร้ายมันไม่รู้อะ สำหรับคนออกแบบว่ามันเท่นะ แล้วก็แบบมันมีความแบบยังไงอะเหมือนเป็นชุดเกราะเท่ๆอะ เนี่ยแล้วก็แบบ ตอนเดินคือตอนเดินมันมีปีกนะแต่มันไม่แต่มันแต่มันเดินผมก็ไม่ผมก็ไม่เข้าใจ ไปที่ร่างนี้กันเลยดีกว่าร่างที่ทุกคนอยากรู้นะครับก็ร่างนี้เลยครับทุกคน เท่สุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะคือผมว่ามันเท่มาก เนี่ยดูดิจากที่แบบร่างดูแบบทุ้มๆตอนร่างสามกับร่างสี่เราเนี่ยอันนี้มันแบบเป็นเกลียวเล็กๆแล้วก็มีแบบใหญ่ๆดูเหมือนแบบเป็นตัวละครตัวละครก็ ดูเหมือนเป็น Digimon ที่อ่อนแอนะแถมมันจะกลายเป็นแบบปีกสีเงินผมว่าปีกเงี้ยสีเงี้ยสวยมันมีความเงานะโดนแสงก็แบบเออมีเงาแสงแดดมากระทบสำหรับเอฟเฟกต์ผมว่ามันดีนะ ถ้าเกิดไม่ว่าด้วยเรื่องของคนบริหารอ่าไม่พูดไม่พูด <laughs> อันนี้ก็จะเป็นแบบเออมีกรอบมีแหลมๆมาคือผมว่ามันสวยนะแล้วตรงไหนดูดิตรงนี้ตรงหน้ามันก็จะมีเหลี่ยมอะไรเนี่ยแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เงาไล่มาตลอด ไม่ใช่เอฟเฟกต์เงาหรือแสงแดดผมว่ามันเท่มากเลย แล้วดูเหมือนแบบไอ้เนี่ยตรงเนี้ยเป็นข้ออ่อนคือแบบเป็นตัวละครที่แบบดูตัวละครเป็น Digimon ที่ดูแบบ แบบมีความแบบไอ้เนี่ยยังไงดีวะถ้าผมพูดยังไงแต่ผมอธิบายไม่ถูกวะแต่คือแบบเป็น Digimon ที่ดูเท่มากเลย แล้วก็จะมีไฟฟ้าจะช็อตถ้าทุกคนถ้าส่วนมากคนไม่ค่อยสังเกตเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างนี้มั้งผมว่ามันมีเอฟเฟกต์นะผมชอบเรื่องเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์นะแล้วมีช็อตขึ้นมาช็อตช็อตตลอด ดูมันเหมือนเป็น พวกธาตุสายฟ้าแต่น่าจะเป็นธาตุสายฟ้าแหละเพราะว่ามันบ่งบอกมาขนาดนี้แล้ว ออร่านี่ก็คือออร่าที่ผมแบบ อัพโอโคนมานะนี่ก็จะมีพื้นล่างของมันเป็นเรื่องของพวกเอ็กซ์อยู่แล้วอันนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์ลอยขึ้นมาไม่เป็นของโคน แล้วก็จะมีเงาเนี่ยแหลมๆเป็น คือดูดุร้ายมากอะถ้าเป็นผมอะผมว่ามันดูดุร้ายมากกว่า ก็สำหรับ Digimon ตัวนี้นะ ถ้าอยากจะได้ร่างนี้มันจะอยู่ที่กล่องละประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบ วี จี เก้าร้อยเก้าสิบ วี จี นี่ก็ประมาณ เก้าสิบเก้า บาท ก็ตีไปก็ หนึ่งร้อย บาทแหละ กล่องละร้อยเหรียญมันออกยากไหมก็มันออกยากทุกกล่องไหมอะ เหรียญมันน่าจะออกยากพอๆกันทุกตัวไม่ไม่ว่าจะอันฟอร์สวีลามอนอัน อะไรหลายๆตัว ผมว่ามันยากพอกันนะ ไม่ไม่ว่าจะตัวไหน เออคอมค้าง ขอโทษทีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปตีโมโนมอนนะตะเกียบผมตามไปตีเล่น ผมลืมไปว่า เอ๊ะ เราจะมาอัดคลิป ก็เดี๋ยวเราจะไป channel หนึ่งกันนะครับ เราจะมาตีกัน มีคนแอบตีไปหรือยังนะ ก็เดี๋ยวไปดูที่ skill หนึ่งกันเลยนะเป็นหนึ่งผมเปิดเสียงก่อน เสียงไหนล่ะ เสียงในเกมใช่ไหมเอ๊ะ เสียงเอฟเฟกต์ด้วยกัน โอเค skill หนึ่งผมว่ามันก็เท่นะ ดูฟื้บยิงเลเซอร์ออกมาเนี่ย แต่ว่าความแรงนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่เลย ความแรงนี่คือแบบด้อยมาก ดูดิความแรงแค่สองหมื่นสองเองแต่ท่ามันเท่นะ ส่วนท่าที่สองนี่ จะเหมือนแบบหายตัวแล้วโบยบินขึ้นมา แต่เหมือนจะไปบนฟ้าไงไม่รู้ผมผมขอดูอีกทีนะตัวเราผมผมไม่เคยดูเหมือนกัน จะดูทุกคนดูกันเลยว่ามันหายไปไหน ชูด น่ามันน่าจะไปบินบนบนฟ้าเลยทุกคน ก็ skill สองอยู่ที่ความแรงสี่หมื่นหนึ่งถ้าเกิด up ถ้าเกิดกดไอ้นี่อ่ะเดี๋ยวผมกดใช้ได้กันอยู่ไหนนะ อืมตอนนี้ทุกคนผมหากันเป็นของใช้งานใช่ไหมของใช้งาน ว้าไม่มีแล้วเนี่ย ไม่มีเลยเหรอ อ่า กดใช้ไปเป็นหลัก ก็ไปดูที่ skill หนึ่งกันเลยครับ skill หนึ่งจากเมื่อกี้เข้าไปที่สองหมื่นสองนะครับ ตอนนี้พุ่งไปที่สามหมื่นห้าผมว่ามันโอเคนะ สำหรับ Digimon ตัวนี้ skill ที่สองครับ เข้าไปถึงห้าหมื่นหนึ่งเลยห้าหมื่นหนึ่งนี่ก็ครึ่งแสน แต่ Digimon ตัวใหม่มันถือว่าไม่ค่อยกระทบนะไหมอะประมาณนี้แต่ว่าถ้าเกิด ผมมี buff อะไรกดไปเยอะๆมันก็น่าจะแรงแล้วนะปกติธรรมดาอะไรเงี้ย กด skill ไปพร้อมตี skill ที่สามเข้าไปถึงเจ็ดหมื่นสี่วัดกับการตีธรรมดานี่ คือวัดกับการตีธรรมดา skill สองกับ skill สามนี่ เอฟ สอง กับ เอฟ สาม แรงกว่าเยอะนะ แต่แต่ถ้าเกิดผม buff เอ ที อาจกับ skill critical นี่อาจจะสูงกว่า แต่ เขาจะทำกันยังไงอะเวลาเขาตีเขาจะกดหนึ่งสามหนึ่งสามนี้ใช่ไหมให้แบบว่าเดี๋ยวมันติดอ่ะเขาจะบอกว่าติด damage ทั้งคู่แต่ว่ามันโอเคเลย เอ้ยลากไม่ออกลากไม่ออก ก็ผมว่ามันเท่นะ Digimon ตัวนี้ ดูดิ อ่ะเดี๋ยวให้ดูตีท่าธรรมดา ตีมันจะตายนะคือ เป็นการข่วนเหมือนแมวนะ เป็นลูกแมวเลย <laughs> ก็ผมว่ามันเท่นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้นะครับ ผมไม่รู้จะรีวิวอะไร แต่ว่าตัวละครมันเท่มาก ขอบคุณครับ